นะครับเรามาดูผลงานกันนะครับ หลังจากที่ได้ใส่ปุ๋ยกิ่งทองใบหยกไปตั้งแต่วันที่ 4นะครับวันที่ 4ดูความเปลี่ยนแปลงของต้นนี้นะครับ ทุเรียนต้นนี้จากที่ว่ามันจะตาย ซึ่งไม่สามารถที่จะเอา ยาหรือปุ๋ยยี่ห้อไหนตัวไหนมาช่วยได้แล้วนะครับ ผมได้ทดลองได้ทดสอบใช้กับ เอาปุ๋ยกิ่งทองใบหยกมาใส่ตั้งแต่วันที่ 4นะครับวันที่ 4วันนี้วันที่ 12นะครับดูความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงของ ทุเรียนต้นนี้นะครับ นี่นะครับเริ่มแตกยอดนะครับเริ่มแตกยอดออกมาใหม่ นะครับเริ่มแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ยอดอ่อนๆยอดเล็กๆเพิ่งแตกออกมาแล้วครับเริ่มแตกออกมานะครับ มาดูกันนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ยอดใหม่นะครับยอดใหม่ หลังจากที่ใช้กิ่งทองใบหยก ไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ครับ ยอดอ่อนเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับเริ่มออกมาแล้วออกมาให้เห็นแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เพราะข้างบนมันตายไปแล้วนะครับเพราะว่ามันแห้งไปแล้วแต่ข้างล่างมันยังมีกิ่ง สดๆอยู่นะครับมีกิ่งสดๆอยู่ ก็เลยแตกออกมาแล้วนะครับแตกยอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีก 2-3 ต้น 4 ต้นนะครับ ที่ได้ฉีดปุ๋ย ใบ ใส่ปุ๋ย ใบหยก กับฉีด ฮอร์โมนของกิ่งทองไหมนะครับ กิ่งทองใบหยกนี่ครับนะ เริ่มแตกยอดใหม่ออกมานะครับ นี่ครับเริ่มแตกยอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เริ่มแตกยอดใหม่ออกมานะครับ นี่ครับยอดใหม่ที่ออกมาสวยงามมากครับ รู้สึกจะ เริ่มแตกยอดออกมาเรื่อยๆนะครับเริ่มแตกยอดใหม่ออกมานะครับ นี่อีกนะครับ ครับผมเริ่มแตกยอดใหม่ออกมานะครับนี่อีกต้นหนึ่ง นะครับนี่เริ่มแตกยอดใหม่ออกมา นี่ครับนี่ ยอดใหม่หลังจากใส่ ใช้กิ่งทองใบหยกมานะครับ นี่นะครับรอบๆต้น นี่นะครับเริ่มแตกยอดใหม่ออกมานะครับ ยอดใหม่แตกมาก็สวยงามมากนะครับ นะครับนี่3 ต้น 4 ต้นนะครับนี่เพิ่งได้ 7 วันเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม ผลงานกันต่อไปนะครับให้สักระยะหนึ่งนะครับมันจะฟื้นขึ้นมาได้เลยนะครับ